แล้วก็สวยแค่ไหนนะครับ ว้าว สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักนะครับ วันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะครับ ในช่อง PPZShin Channel นะครับ เราอยู่กันในเกม Dragon Quest The Adventure of Dai อีกเช่นเคยนะครับ เมื่อ EP ที่แล้วนะครับ ผมได้ทำการ Re ID มา 5 ID เพื่อตามหา Siren staff นะครับ หรือคาถาน้ำแข็งของป๊อปนะครับ ผมไม่ได้คาถาน้ำแข็งมานะภายใน 5 ID ที่ผมได้ทำการ Re ID ไปนะครับ ทีนี้เนี่ยผมก็ทำการ Re ID ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าผมจะได้คาถาน้ำแข็งมานะครับ ผมรี ID ไปประมาณ 29 ID นะครับ กว่าผมจะได้คาถาน้ำแข็งของป๊อปมาทำการรีวิวให้กับเพื่อนๆของผมได้ดูท่าไม้ตายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าท่าไม้ตายของคาถาน้ำแข็งจะสวยงามแค่ไหนไปชมกันเลยครับ
よし、行こう。
เอาเวทน้ำแข็งไปปราบมังกรไฟกันนะครับเพื่อนๆ ยิงธรรมดาก็ รุนแรงระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าตรงนี้ผมไม่ได้คาถาอันอื่นมาเลย ผมก็เลยไม่มีท่าไม้ตาย ที่ไว้ใช้นะครับ มีแค่ท่าธรรมดาที่ปล่อยธรรมดาไปครับ
俺行ってくる。強敵が来る。って大地だ。
<laughs>
行くよ。開発みんな、今だ。ここは任せた。
เกรดเต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ ว่ามันจะรุนแรงแล้วก็สวยแค่ไหนนะครับ ว้าว มาเฮียโด
やった。
เอาละครับ ก็ได้เห็นท่าไม้ตายของคาถาน้ำแข็งของป๊อปไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปเก็บเลเวลของตัวละครนะครับ เพื่อดูว่าความรุนแรงของท่าไม้ตายจะรุนแรงมากขึ้นกว่านี้มากไหมนะครับ แต่เท่าที่ผมดูนะครับ ถ้าเทียบกับอาวุธอื่นๆ ผมว่าอาวุธอื่นๆท่าไม้ตายดูอลังการกว่าคาถาน้ำแข็งอันนี้นะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ในเมื่อมีอาวุธใหม่เข้ามา ผมก็อยากจะได้อาวุธใหม่เพื่อที่จะมา โชว์ท่าไม้ตายให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ถ้ามีตู้ใหม่เข้ามาอีก เดี๋ยวผมจะทำการสุ่ม แล้วก็รีไอดีจนกว่าผมจะได้อาวุธชิ้นนั้นมาให้เพื่อนๆได้ดูท่าไม้ตายกันนะครับ รบกวนเพื่อนๆทุกคนนะครับ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการตามหาอาวุธในตู้ต่อๆไปด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวไปฟาร์มเลเวลของตัวละครก่อนนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน